คนช่วงนี้ไม่บำรุงตัวเองไม่ได้นะจ๊ะ อากาศแบบนี้นะจ๊ะทุกคนนี่เลยแม่ไปกดมาจากตะกร้านะคะ นี่นะคะ ไปกดมาจากตะกร้าบริษัทนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ของแท้แน่นอนจากบริษัทนะคะ ทุกคนนี่กล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนกล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้ บริษัทส่งมาให้ก็จะมีวิธีทานตรงนี้นะคะสรรพคุณของเขาเยอะแยะมากมาย ทุกคนใครสนใจใครไม่สะดวกแกะก็ไปกดเอาที่ตะกร้าแม่ได้เลยนะจ๊ะ ปักไว้ให้แล้วจ้าแอนติเทนของ CEO Factory นะคะ CEO Factory นะคะทุกคนนี่สรรพคุณมากมายนะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ เยอะแยะมากมาย วิตามินบำรุงหลากหลายชนิดเลยนะคะ ใครไม่สะดวกแกะมาตามแม่เลยไปกดเอาเลยนะจ๊ะที่ตะกร้าของแม่ปักไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ราคาโปรเดือนมีนาคมโปร 33 นี้ก็ใช้ได้นะคะ ก็เลิศก็คุ้มอยู่แม่กดมา 2 กล่องแล้วจ้า เดือนนี้นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะทุกคน สนใจก็กดเอาที่ตะกร้าแม่ได้เลยนะจ๊ะ น้องเขาชื่อว่าแอนติเทนนะคะของ CEO Factory นั่นเองนะจ๊ะ สนใจใครไม่สะดวกแกะใครสนใจก็ไปกดที่ตะกร้าได้เลยจ้า